สวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้รถบัสของเรากำลังจอดปั๊มพี่น้อง จอดปั๊มอยู่ท่าพระเด้อพี่น้อง ตอนนี้ฮอดท่าพระแล้วฮอดท่าพระแล้ว เห็นน้องแอนไปเข้าห้องน้ำจะยืนรัดอยู่นี่ ยืนรอน้องแอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกสาวสวัสดีค่ะ ขอเซเว่นบ่ลูกละ ใส่นอนน้องแอนเนาะ
โอ้คุณแม่นั่นเลยเนี่ย
จอดห้องน้ำพี่น้อง จอดห้องน้ำจอดห้องน้ำพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ไปเล่นไฟครับแม่
อ๋อไปกำลังสิไปกรุงเทพลูกกำลังสิเดินทางกรุงเทพอยู่คณะใดนี่
หนูมากับอันเป็นลำเพื่อนค่ะแม่
อ๋อเพชรลำเพลินอ๋อก็ออกไล่เลี่ยกันตัวนี้
กรุงเทพเพื่อกันครับ
มื้อคืน
งานมืออื่นค่ะแม่
อ๋อเอา
สวัสดีค่ะ
นี่น้องแอนอย่าเพิ่งทักทายก่อนลูกอย่าเพิ่งไป มานี่มานี่ทักทายก่อนทักทายก่อนโอ้ยยังเคยลงเซเว่นอยู่ นี่พี่น้องน้องแอนเอาเปิดหนาวลูกล่ะน้องแอนน้องแอนนะคะเพิ่นก็บอกว่าให้แม่ติ๋มให้ทายน้องแอนแน่เสียงหายว่าซั่นไอบ่หันไม่ได้เป็นไข้ใช่ไหม
ไม่ไข้จ้ะ
โอเค
เหมือนมันหลอนร้องแล้วก็มันร่างกายมันเหมือนซ้อมหนักด้วยอะไร
เออซ้อมหนักใส่ร่างกายซ้อมหนักพี่น้อง อันนี้น้องแอนใส่ขี่รถคันไหน
สีส้มเลยจ้ะ
อ๋อสีส้มๆเนี่ยบ่
จ้ะ
คันกลางอยู่บ่คันกลาง
หนูไม่ได้ใส่คอนแทคสายตาสั้น
เออเอาปิดแมสลูกปิดแมสโอเคพี่น้องแม่ติ๋มไทยน้องแอนนี่เบิ่งไงขี่คันเดียวก็ไม่ซ้ำบ่
ใช่จ้ะ
นั่งบ่เดียวบ่เขาเซเว่นบ่นี่
ไม่จ้ะ
โอเค ลูกโอเค เดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพแล้วกันนะคะหอดปั๊มแล้วพี่น้อง น้องแอนก็เสียงหายบ่ค่อยสบายเป็นไงเสียงหายเสียงหายถึงปั๊มท่าพระแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณในทุกกำลังใจที่ขาเบิ่งคลิปแม่ติ๋มเนาะอัพให้เบิ่งในเด้อหอใสหอใสแล้วตอนนี้ถึงท่าพระแล้วนะคะปั๊มน้ำมันท่าพระพี่น้อง แล้วก็มาเจอหมอลำเนาะเพชรลำเพลินมาจอดหมองเดียวกันพี่น้องเพิ่นก็ลูกเต่าก็เลยมาทักทายแม่ติ๋มเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิเขาเซเว่นกันซื้อน้ำซื้อนี่ยังขึ้นไปกินเทิงรถนั่นล่ะพี่น้อง กำลังจะเข้าเซเว่นกันนะคะ ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกันที่พ่อแม่พี่น้องในการติดตามคลิปแม่ติ๋มเด้อพี่น้องเด้อถ้าหยังกับเพิ่นคือเก่าว่าซั่นอันนี้คือความเคลื่อนไหวถึงท่าพระแล้วนะคะ อันนี้น้องอลิสา เอาเซเว่นพี่น้องเอาเซเว่นกันเด้อน้อง แม่ติ๋มก็เลยบ่เข้าดอกคนหลายหลายซั่วสิฮอดคิวเจ้าของ ก็เลยบ่เข้าก็เลยออกมาแล้ว <laughs> ไปเข้าปั๊มอื่นดีกว่าคนหลายแรงพี่น้องคนเยอะมากเลยนะคะ ซื้อหยังมากินล่ะลูกหล่ะได้อะไรบ้างสวัสดีค่ะน้องอลิสา
สวัสดีค่ะ ขนมค่ะ
ได้น้ำเปล่ากับกล้วยค่ะแม่สองอย่าง
ปัน เออแม่เลยบ่เข้าแม่เลยออกมาคนหลายทาดู
เอามาฝาก ตรงดีขนาดนี้เนี่ยกินง่าย
โอ
ตึงตึง้คือกันกับอัน
กินง่ายกินง่ายกินง่าย บ่เอาขึ้นมาอันนี้เสียวอันนี้ใหญ่กว่าเธอต้องอันใหญ่ๆนี่เอา
ลูกสาวก็ได้
อุ้ยทั้งใหญ่ทั้งงอ
โค้งเร็วๆเลยอันเนี้ย
อืมเออๆๆ
มันมีโค้งกับอันตรง
ทั้งใหญ่ทั้งงอค่ะพี่น้องขอบคุณนะคะขอบ
เออ
เอาอันนี้ยานคนรัก
นั่งอันลูกอลิสากับอันอลิสากับอันปันปันก็นั่งจุ่มเดียวกันกับแม่ติ๋มนี่ล่ะ จุ่มเดียวกันมีแคนดี้มีอลิสาแล้วก็ชมพู่แล้วก็ปันปัน นั่งจุ่มเดียวกับน้องแก้ม
แม่ได้ยังกินค่ะ
กินแล้วมันมีแนวกินอยู่ก็เลย เห็นคนหลายรอให้คนออกมาซะก่อน รอให้คนออกมาจักหน่อยก่อนมันเพื่อสิไปเรียงคิว
แม่แอนมา แอนมา
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว แอนซื้อหยังมีเงินอยู่บ่ลูกล่ะมีตังค์ไหมอ่ะ มีเงินบ่
ซื้อน้ำเปล่า
มีเงินบ่ล่ะ
มีจ้ะแม่
โอเคโอเค น้องแอนน้องแอนพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือน้องก๊อฟเป็นไทยไม่เป็นไทยอยู่ไกลๆไปละพูดนะอ้างบักคักพี่น้อง อ้างบักคัก ก็เลยบ่ซื้อหยังดอกน้ำก็มีกินอยู่ ข้าวก็กินแล้วเรียบร้อยแล้ว เลิศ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  นี่ก็คือรถบัสทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินอยากกิน อยากกินจังเลยอ่ะ
ข้าวเหนียวหมูทอดค่ะรับฟรีค่
วันนี้ไปโลกมากมันเอิ้น
จากไหน
ะ
มาแจกน้ำกัน
คะจากไหน
นี่จ้า
จากแม่เสี่ยวนะคะแล้วก็มี
สวัสดีค่ะ
มาแจกเฮ็ดเบิดมือเฮ็ดซอยเพิ่
FC บ้านฮักลูกนะ
โอ
นเบิดมือมื้อนี้ข้าวเห้
คะแล้วก็
ย
นียวกับหมูปิ้ง
คุณพี่
เก็บได้เลยสองห่อ
ขอบคุณนะค
อิหยังเนาะที่เพิ่
ค่ะอ่ะ
ะ
นอยู่บ้านโนนสว่างข้างบ้านน้องเล็กบ้านหน้าล้อม
ขอบคุณหลายๆเด้ อขอบคุณนะแม่เซียวของปุกลุกเนาะเพิ่นชื่อว่าหยังล่ะปุกลุก
นะครับเพิ่นมอบเป็นเจ้าภาพ แม่เสี่ยว แม่เสี่ยวน้ำแล้วก็พี่อิหยังเนาะ
คือใส่เหมือนเพิ่น
พี่เอ้ยเมืองแล้วบอกชื่อรู้นะดูลืม
เอิ้นเขาเจ้าลงมาเอา เจ้าอยู่ไส
บ้านโคกสะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณจ้า
ข้าวเหนียวค่ะหนูไปเซเว่นก่อน
บอกน้องๆหน่อยนะคะ
ให้ได้ขึ้นไปร้อยล้านพันล้านเด้อสาธุผู้เอาหมูทอดมาให้ก็ได้
สาธุ ให้กินน้ำแน่เพิ่นว่าขอหนึ่งสูตร
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ถ้าอะไรไข่ย่อยนั่งทอดหมูก็ไม่น้อยโล เขาจักหนวดว่า พอกระมัง
เลยเขาไปซื้อน้ำเห็นได้เป็นยัง
ฮะ
เขาไปซื้อน้ำเห็นได้เอาโจกเอาเงิน
เอากินน้ำแน่พะนะ
ซื้อน้ำ
มาจ้าแล้วก็
เออซื้อน้ำมาโจกเอาเงิน
คือย่างออกมาจากเมื่อกี้นี่
บ้านแม่ติ๋ม
เอามันคนหลาย
อิ่มบ่น่ะนะ
ยิ้มสองห่อพุ่น สองห่อ
ใช่ล่ะ กระเป๋านี่บ่
เออนี่พี่ม่อนใช่ไหมพี่ม่อน
ในกระเป๋า
พี่ม่อน
อ๋อ
เอาจักขวด
เอาสองขวด
ขอบคุณพี่ม่อนด้วยพี่ม่อนแล้วก็แม่เสี่ยว
ขวดละ สองขวดบ่
สองขวด
ด้วยนะคะขอบคุณมากๆ
อย่าเอาขวดใหญ่เอาขวดน้อย
เอาน้อยบ่
เอาขวดน้อยเจ้ากินบ่จะเอาบ่
เอาไหมน้ำจะขวดเนี่ย
กินอยู่
จะเอาไป40 บาทนะ เอาใส่กระเป๋าให้หน่อย
เอาน้ำมัน
40 บาท
ของนัวขวดง่ายๆน่ะนะ สีเขียวๆของเซเว่น
มันไม่มีที่อ่ะมันไม่มีที่ที่เก็บอ่ะขวดใหญ่มันลำบากจะเก็บ
ข้าวเหนียวหมูทอดค่ะแจกฟรีค่ะ
เย็นๆนะพี่ คิดตันเด้อเอาคิดตัน
แล้วนั่นหาได้ไปซื้อน้ำก่อนบอกว่าจำ
เอายี่ห้อคิดตันเด้อ
เมียน
เอายี่ห้อหยังล่ะ
คิดตันคิดตัน
เอา
อันสองคนเนาะค่ะเนาะ
มึง ข้าวเหนียวหมูทอดพี่น้อง พวกลูกแจกละกัน เพื่อนสาวเรา
ขอบคุณพี่ม่อนกับเพื่อนสาวแล้วก็เพื่อนพี่ยังก็ว่าอีก
เพื่อนอะไรนะเพื่อนสาวปุกลูกชื่อ
เออแม่เซียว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 
แม่เซียวแม่เซียวปุกลูกชื่อว่าม่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะบอพี่อันนั้นพี่ม่อนอีกผู้หนึ่ง
เอาพี่ม่อนเหรอ
ค่ะพี่สองสามเจ้า
ขอบคุณพี่ม่อนนะคะ ขอบคุณพี่ม่อนแล้วก็แม่เซียวปุกลูกอีกผู้หนึ่ง
ค่ะค่ะ ข้าวเหนียวหมูทอด
จะแม่นใจดีพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน เพิ่นดีหลาย แหงพ่วมกำลังหิวเขาแม่มาเอาอันนี้แม่ ข้าวเหนียวหมูทอดแม่เอาไหม
ใครเอามาให้
อัน แม่เซียวปุกลูกคนแจกพี่เอาแม่แม่เอาแม่
โอ้ ขอบคุณค่ะ
จักห่อก็เอา
เอาเป็นโชเฟอร์นำได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะแม่ได้ไม่เอาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปเลยค่ะ
ให้โชเฟอร์คนละสองห่อนะลูกเนาะแม่เอาห่อเดียวพอ
ได้ เอาไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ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 เอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวเหนียวหมูทอดจ้า
ข้าวเหนียวหมูทอดค่ะ
จ้า มันมีหมูทอดในนั่นด้วย เขาคือไห่พระฮอหนึ่ง
สองจ้า
กับแฟนตีไป
บ่ใส่ยาควางบ่คะ
ข้าวเหนียวหมูทอดจ้า จากใครอะคะ
ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่แม่พี่น้องเนาะโอ้
อะไรนะ ใครเป็นคนหั่นหมูคะ หั่นหมู
เอาน้ำได้บ่นี่
เอา
เอาพาไปทอดอยู่บ้านเขาเนี่ย
เอาพอจะไปหาขายยังบอกว่ามา
ขายหยา
<laughs>
ข้างั้นก่อน
ไอ้ไหน
พาไปทอดได้ก่อน
พาไปทอดอยู่เฮือนแม่
เอาสิ
เออ
ทอดยังไง
อ่ะพี่น้อง
เอาเลยค่ะ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอา
Subscribe กด
เราเล่นซื่อๆ
กระดิ่งแจ้งเตือนให้
อุ้ยมี มันสิมีหอทอดหมูต่างหากผู้ใดเนาะเป็นผู้ใดเนาะ
ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดเอาก้อนหมูพวก
ค่ะฮอดท่าพระแล้วพี่น้อง
มันจะมีแต่เนื้อล้วนๆเลยหมูเอายัง
ขอให้ทีมงานสาวน้อย เดินทางปลอดภัยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะ
ผู้ใดวะ อาจารย์นตีค่ะ
ขอบคุณนะคะ